กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกๆวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับ เพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับ ครั้งที่ 116 นะครับ งวดนี้ให้มานะครับ 82 68 98 69 85 61 91 87 88 67 05 กันนะครับกัน 08 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เพชรกล้าเด็กชายนำโชคนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เสือคิมชากังลาวนะครับ เสือคิมชากังลาวนะครับ คู่โต๊ดชุดเดียวนะครับให้มานะครับ ให้หลักศูนย์หลัก 5 ให้หลักศูนย์หลัก 5 นะครับ จับชุดใส่หลักร้อยนะครับท่านผู้ชม ไปกันยาวๆเลยนะครับ 005 505 105 605 205 705 305 805 405 905 นะครับ เน้นนะครับท่านผู้ชม เน้นนะครับ เน้น 205 605 905 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ โชคดี เสือคิมชากังเหล่านะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลมานะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับ ท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอกอดฝัน ขอกอดฝันนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม 98 99 88 89 18 19 อีกรอบนะครับท่านผู้ชม 98 99 88 89 18 19 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอกอดฝันนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 67 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์ไก่แก้ว อาจารย์ไก่แก้วนะครับ วิ่งบนให้หลัก 2 หลัก 5 นะครับ ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ วิ่งบนให้หลัก 2 หลัก 5 มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม 5 9 2 8 5 8 2 2 5 เน้นนะครับเน้น 2 ตัวเน้น 92 85 3 ตัวนะครับ 792 785 492 485 เน้น 3 ตัวนะครับ 792 492 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์ไก่แก้วนะครับ ตามต่อนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 67 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดณัฐนันท์นะครับแอดณัฐนันท์นะครับ รัฐบาลออมสินนะครับ3ตัวให้มานะครับ331 331 2ตัวนะครับ33 31 81 33 31 81ก่อนเกมแอดณัฐนันท์นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 67 นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับม้าเร็วม้าเร็วนะครับงวดนี้ให้มานะครับให้หลัก 9 นะครับ ชอบ 9 งวดนี้จัดเลยนะครับเด่น 9 วิ่ง 9 ลูด 9 ชอบ 9 งวดนี้จัดเลยนะครับ 19 19 19 นะครับกลับตัวด้วยนะครับไม่กลับระวังตับแตกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับม้าเร็วนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ